โยโรสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมบ้าผลระเบิดเองผมอยู่ผมนี่เคยผม BoMChaNZ อีกแล้วนะทุกคนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ไอหำ One Piece Legend กันอีกแล้วฮะทุกคนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเรากลับมาอยู่ในเกม One Piece Legend กันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่เราหายกันไปตั้งหลายเดือนสำหรับเกม One Piece Legend ในการหาเข็มนั่นเองใช้สูตรเจนติในการหาเข็มนั่นเองนะครับผมก็สำหรับเปิดซีรีส์ใหม่ของ 2020 ใช่ไหมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะใครอยากให้ทำนะครับก็กดไลค์พี่ถึง 50 ไลค์กันด้วยนะกันนะครับขอ 50 ไลค์นะถ้าเกิดถึงเราจะมาทำกันอีกนะครับผมแล้วก็ขอให้คลิปนี้ถึง 1,000 วิวนะครับผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะกันนะครับเพราะซีรีส์นี้ก็ได้กลับมาทำทุกๆสัปดาห์เลยนะครับผมความคู่กับใช้สูตรจาก FC ตามหาผลปีศาจใน Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะครับก็ได้กลับมาถ้าสมมติว่าคลิปนี้ถึง 1,000 วิวอีกนะครับเราจะรีบทำกลับมาให้ดูอย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
OPL ไม่ใช่เหรอ
สำหรับคลิปนี้เราจะมาหากันทั้งหมดก็ประมาณกี่เข็มนะ6เข็มป่ะก็ตอนนี้เดี๋ยวเรารออีกประมาณ8นาทีนะเราก็ได้อีก1เข็มนะครับแล้วก็จากนิวอีก1เข็มนั่นเองนะครับผมก็นะก่อนที่จะไปดูกันนะผมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งพี่บอมด้วยในการครับผมเมื่อเกิดกดแล้วนะผมเราไปกันเลยไปโอเคทุกคนนะครับผมก็สำหรับสูตรแรกนะที่เราจะใช้กันนะเราคิดเองนะให้เราฆ่าจอมโจรทั้งหมด3ตัวนะครับ1 2 3นะครับ3ตัวนะครับเราก็เก็บกล่องนะครับเอ้ยอย่า เราเก็บกล่องทั้งหมด3กล่องนะครับโอเคนะครับเก็บกล่องเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการฆ่าผลฟีนิกซ์นะครับมา เอ้ยไหนมานี่มานี่อีดอกมานี่ดอกทองเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกระเด็นตายนะมึงกระเด็นตายนะเฮ้ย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 
ประเด็น
นายอยู่นิ่งๆดิ
กระบอกมาแล้ว
แตก
เออมาเรือเลย
ถ้าเกิดกูแตกมึงดองใหม่นะดองใหม่นะโอเคนะผมแตกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการหาเข็มแรกกันเลยปะเข็มแรกเราไปที่ไหนกันก่อนดีวะมีเกาะม่วงมาดูก่อนดิ1โอเคเกาะม่วงมีปะมีวะเฮ้ยมีตอนนี้มีเกาะม่วงอยู่ประมาณเข็มหนึ่ง โอเคปะไปเกาะม่วงกันก่อนลุย เฮ้ยเกาะม่วงไม่อยากไปเลยว่ะเกาะม่วงทำไมต้องไปเกาะม่วงเลยวะใช่นะครับผมก็ทุกคนนะครับวันนี้ผมเพิ่งเจอผลโอเปะกับผลสายฟ้าไปนั่นเองนะครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะผมเพิ่งเจอนะฮะวันนี้นะแต่ไม่ได้อัดคลิปใช่ไหมทุกคน
เรามีเรือกู้ภัย
สุดยอดว่ะ
หืม ทำความดีความชอบไม่พ้น
อยู่แล้วนะครับผมก็ให้น้องมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> สุดยอด
ว่า
สุดยอดสุดยอดนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวค่อยโชว์ก็ได้ได้ผลเอาเปะกับผลทรายโอเคแล้วไปลุยที่เกาะม่วงกันเลยดีกว่านะพี่ผลจำทุกคนจำได้ไหมตอนที่เราเดือนตอนเราปิดเทอมคราวที่แล้วนะที่เราได้แต่ผลเกลือๆนะครับตอนนี้เรากำลังรุ่งๆเลยนะ One Piece Legend นะครับไม่รู้ได้กลับมารุ่งหรือเปล่านะ6เข็มนะครับเราเปิดซีรีส์ด้วยกัน6เข็มนะครับใช้สูตรจากที่ตามหา6เข็มเปิดประเดิม2020นะฮะตั้งชื่อคลิปนี้นะไปทุกคนนะเสร็จแล้วนะครับเราทำการอะไรกันต่อดีทำการเดินรอบนะต้นไม้3รอบนะกันนี่ครับให้เราทำการเดินไปใช่ไหมตามเข็มไป
เดินรอบเกาะพี่
เดี๋ยวไม่ต้องเดินหรอกเสียเวลาขี้เกียจ
พี่รู้เปล่าพี่ พี่โอนเงินให้ผมบอล
ไม่
พี่จะได้แรงบล็อกทันที
ไม่
พี่ แรงไปปะ
โอ้โห
ไม่
มึงจะชักว่าวอัดคลิปใส่หน้า
ทำไมต้องเป็นเกาะทองวะ
ถ่ายตังกู
พี่บอมอะโอนทายาทอะโอนทายาท
ทายาทหวยไอ้สัตว์ไม่ใช่ละ
บารมี
ชักว่าวใส่หน้าพี่บอมอะ
โอเคทุกคนนะครับเราเจอเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ อันนี้ทุกคนให้เราทำการวนนะครับ3รอบ1นะครับ
โอ้น้ำหมูน้ำหมูน้ำหมู
1 2
เก็บเข็มก่อนไหมเก็บเข็ม
3โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนพร้อม เรียบร้อยครับ Common Box ครับ
พี่ไม่แปลว่าบารมีผม
โอ้โหประเดิมกล่องแรกให้กูได้ Common Box เลยเหรอวะฮัลโหล
ไอ้นิวชักว่าว
โอ้โหเกินนะประเดิมกล่องแรกได้ประเดิมกล่องแรกของ2020นะครับได้กล่อง Common Box ครับเปิดกันเลยดีกว่ากล่องอะไรวะ โอ้โฟนฟุตว่ะสุดยอดว่ะสุดยอดจริงๆนะครับต่อไปครับเราทำการไปเกาะไหนกันต่อดี ไปเกาะนู้นกันดีกว่าลุยไอ้หำโอ้โห
ผ่านต่อคือมันโง่
โอ้โหหลอกโอ้โหทุกคนดูดิครับดูดิโอ้โหหลอกกูหลอกผมว่าไปเจอผลฟินิกซ์โอ้โหหนูว่ะ
เข้าแรกแบบอะไรก็ไม่รู้โคตรกาก
ให้หลอก
เฮ้ยอย่าใช่ไหมนิว เนาะ
งั้นแหละ
ไอ้สัส
เอ
ตัวคนอื่นไม่ได้
อแค่เจอผลฟินิกซ์กูเจอแค่กล่องเดียวโอ้ โอเค
ผลแฝงอะอยากให้เล่าที่มาได้ปะ
เออใจเย็นดิเฮ้ยอย่าเผาดิไม่เอาไม่เอา
เล่าที่มาบรรลัยนะ
โอเค ไอ้ไม่ดีไม่ดี
พี่รู้ป่ะ
โอเคทุกคนเราเตรียมไปหากันเถอะนะครับขอให้ได้เกาะนี้ต้องได้ของแรแล้วล่ะนะครับทุกคน
หมู
ทำตามสูตรเดิมนะครับน้องๆนะครับเราทำการเดินรอบต้นไม้นะครับ3รอบ ปึ๊บ
คนป่า
ต้นไม้นี้นะครับนี่ต้นนี้โอเค3รอบครับ1ติดติดติดอ้าวเชียร์ติด1นะครับ
อะไร
2 2แล้วนะฮะต่อไปก็เอ้ยเชี่ยบังกูดิ3เนี่ยไปทุกคนลุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรต้องออกอะโอกาสได้แรเยอะขึ้นไม่ใช่เหรอได้ข่าวอะ โอเค common box ครับ สุดยอดว่ะ ไอ้ฮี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 
เปิดแรกความเกลือ
โอ้โหเปิดความเกลือประเดิมคลิปแรกความเกลือมาเลยเหรอวะโอ้โหสุดยอดนะครับทุกคน เก็บไว้ก่อนนะครับผมโอเคเข็มต่อไป อ่ะไปที่อื่นกันเถอะปะเข็มต่อไปก็ไปกันเถอะ หน้าเรืออยู่ไหนวะ ไปเถอะ เกลือละ2กล่องนะน้องๆไปไปไป มีผลฟีนิกซ์ตัวอย่างเร็วอยู่แล้ว เฮ้ๆสุดยอดว่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
ไอ้แก้
ดูนะ ไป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 ลุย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 
ช้ากว่ากู
ผลแรกอะผลนี้สุดยอดว่ะ
กูก็ได้ นะ กระปุกอะไม่ได้บิน
ผลสุดยอดจริงๆเลยนะครับน้องๆนะ
โดพี่บอมโดพี่บอมเสร็จสิ้นทีนี้พาพี่บอมไปกลุ่มชาบูดีกว่า
ฟินิกช้าจังวะ
เจ้าชาบูฟีนิกซ์ช้า โอ้โหโคตรช้าเลยฟีนิกซ์นั่นแหละเอ้ยก่อนนี้เราจำได้ว่าเราได้ผลผีนะน้องๆนะครับจำได้ไหม ผลผีว่ะ
คนได้แล้วก็มีคนโง่อยู่
เออ
คน
คน
คนว่าที่ชื่อ
โง่ให้
เดี๋ยว
สมาร์ทอะโพลิพัทอะนะ
เออเออ กินได้ประมาณวันหนึ่งอ่ะ
วันหนึ่ง
ไม่ถึงวัน
ป่ะทุกคนนะต้นนี้นะเราทำการเดิน3รอบ1
กูหาย
2 3รับแล้วทำการ นี่นะครับ
ใจเย็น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 ใจเออ
ปัง
พอแล้วพอแล้ว
ไปอยู่ไหนวะสมาร์ทไหนวะ ฮะ
พี่ยิงผีพี่ยิงผียิงผี
ปัง ผียังไม่ตายโอเคทุกคนนะครับเราทำการกดเข้าไปเลยไป
นี่ลองขับตัดผีดิอยากรู้อ่ะ
เฮ้ย uncommon ว่ะเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ
น้
มึง
ที่
ำ
จะ
มีเรืออยู่มีเรืออยู่
รั่วน้ำรั่ว น้ำรั่ว
เฮ้ยทุกคนเจอ uncommon ว่ะเฮ้ยถึงไม่ใช้ได้นะครับ ผมไม่เกือบเดี๋ยวเราไปรับเข็มกันก่อนดีกว่าปะรับเข็มรับเข็ม ลุยรับเข็มนะครับเข็มต่อไปเข็มที่5นะ เอ้าเชี่ยนั่งเฉยว่ะถ้าทุกคนรับเข็มนะครับอีก52วิจัดปะหาเข็มนึงก่อนนะกัน ลุยนะครับน้องๆ
เร็วกำลังมา
เข็มต่อไปอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลมาเข็มต่อไปลืมไป เอ้ยเกาะนู้นเหรอ ปัง เกาะนู้นสินะ ปึ๊บ ปะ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 
พี่ดิว
สุดยอดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาะไหนวะ เฮ้ยเกาะธโนนู้นว่ะไงดีวะมารับหน่อย common box ว่ะสุดยอด เฮ้ย common มาโอ้โหโห
บินมาพื้น
common box กลับเฮ้ยงั้นอะไปเอาเข็มเพิ่มดีกว่าไป
ขาดว่ะ
ไปลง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 
ทุกคนนะครับ
รู้จักน้องเมเปิลไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไนท์ ไม่หา ไปรับเข็มครับ
อ่ะ
โอเคทุกคน เกาะอะไรวะ
ฟองไอ้นิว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 
นิวอยู่ไหนนิว มาเฮ้ยมอบพี่แบบนี้เหรอสวย
หน้าพี่
เฮ้ยเกาะทุกคนเจอเกาะแล้วนะครับมาเกาะนี้เหรอ แต่อาจจะโอ้โห กรูดบอย
ไอ้นิว
เฮ้ยเกาะนี้ครับทุกคนเข้าเลย เฮ้ย common box โอ้โหสุดยอดว่ะ เชี่ยเจอ common box สุดยอดจริงๆนี่กูเดินดีใจทำไมวะเนี่ย โอเคทุกคนลุย rare box ต้องมาสัก rare box ต้องมาสัก part อะ บอกแค่นั้น rare box ต้องมาสัก part อะ เกลือ โอเคครับผมทุกคน เกลือจริงๆแต่ common โอ้โหเปิดไปเดิม part แรกมึงให้กูเกลือเลยเหรอฮัลโหลสุดยอดว่ะเฮ้ยดีจริงๆเลยโอ้โหสุดยอดนะครับน้องๆนะครับโอเคทุกคนก็เราเตรียมมาเปิดค่อยมาเปิดกันดีกว่านะฮะทุกคนนะครับขออนุญาตถ่ายรูปก่อน โอเคครับทุกคนนะครับผมแล้วก็มาดูกันดีกว่าเราได้ผลอะไรอีก5ผลที่เหลือนะครับ มา อันนี้ผลช็อปช็อป อันนี้ผล hobby ว่ะนะครับ ต่อไปก็ผลสปริง แล้วก็ ผลเคลียร์แล้วก็ ผลสปริงนะครับโอ้โหเกลือชิปปีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครอยากให้ทำอีกนะผมฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่บอมมาด้วยนะกันครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอลากันก่อนแล้วไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ถึง50ไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะกันนะถ้าเกิดอยากให้ทำกันอีกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันแค่นี้นะครับผมแล้วไว้ part หน้าไม่เกลือแน่นอนนะครับผมขอให้ถึง 1,000 วิวนะแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない苦いレモンの匂い。雨が降り止むまでは帰れない。今でも。